บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ตรงกับวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้าโยลดา กลางเพ็ง ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคคัง สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทะรวิสเมยคะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพปานินัง ปุเรตวาปรมิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัจเจนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินัง ปุเรตวาปรมิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัจเจนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินัง ปุเรตวาปรมิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัจเจนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสักขัญจะ อะระโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสจิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ ยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาสยมติ อัตโคตาเทวตาสยถาปินามะภลวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังปัสสารยะปัสสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิคาเหตวะอินทาลิยานิลขันติปันหิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวะคีลังเชตวะปลีคังอินทคีลังอุหจมะเมชาเตจลันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตควิสันติอปายภูมิง ปหายมนุสังเทหังเทวกายังปาลิปุเรสันติติ อาทโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ สยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเททิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติ เอวพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกมนุษย์กัสสามิยถภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหาวสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสสุทธาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสติยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสวเกสสเนรเตเทวกายอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาโพธสัสสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสนาทัสนังอเปเกสตมัทขุงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสสานมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุทธอาหุงตัญจสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสัจจเรระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตยิสามิเคระหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวายขาภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ชาสหัสสาเหมวัตตายขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายคานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายคานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง คุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยคานังปยิลุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถปัสสสติ คันทัพพนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภโวยธนามา มหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภโวยธนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโกปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวยธนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวยธนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสัง ปุริมัทิสังทะตรัตโถทักขิเนนาวิรุณหโกปัจจิเมนาวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโตเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทลมนาทังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกัสถามายากุเตทุเวเตทุเวภูจะวิพุโตสห จันทโนกัมมเสโทจะกินนุคันโทนิคันโทจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพดโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโกเจวติมปโรสุริยมัชสา เอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนภาษานาคาเวสาลาสหทัชกากัมพลสตระอาคูปายคาสหญาติภิยามุนาทัตรัตถจะอากูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานโคโสภคสมิติงวนังเยนาคราเชสหสหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสัตเตวนมัชปตาจิตลาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมัสสิสุปันนโตเคมมกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาปตโรวสวัสสิติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิตติจัปหาราโทนมุจิสหสตัญจะผลิพุตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาผลิงเสนังลาหุพัทมุปาคมุงสมโยธานิปทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสห เมตตากรุณากยิกาอากูเทวายสัสสิโน ทาเสเตระสถากายาสเพนันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัสโสวนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะปรินทโททัสเสเตทัสถากายสเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคุสาภูเทวาชลมัคคีสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุปนิพาจิโน วรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิละอาคูอาคูวาสมเนสิโน ทัสเสเตทัสถากายสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัมมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมหิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสถากายสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณอาคูเวกนัสสาสหโอทัตตะขยหาปาโมกะอาคูเทวามิจักขนาสธามตหารคชามิสกาจายสัสสิโนทานายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสถากายสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน โมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมปิตกาลามาเสถาโชตินัมมาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรนิมมิตาทัสเสเตทัสถากายสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายสเพนานัตตวานิโนนามันนวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินามานาสวังทะเคโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุปโรติโสจะโสปะคาสมิติงวนังสหัสสะพระมโลกานังมหาพระมาทิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสสิโสทาเสถะอิสระอาคูปัญเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสะมันทิยังเอทะคณทะปัทถะลาเกนะพัทธมัทุโวสัมมันตปริวาเลทะมาโวมุญจิตะโกเจนังอิติตัทธมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปณินาตลมหจสรังกตวานเพระวังยถาปาวุสโกเมโกธานายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธาสวเกสัสเนรเตมารเสนะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิคิตสังฆามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสาโหเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยประกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรมีสุลาสิทธิพระมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสัมพุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมชยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณิอุทธิอุทธินาทินาทีชัยยะชัยยะคคนละตนละนิสัยนิเรสัยเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจปูตกาลี ชยชย จุทุนิมิตตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาธานมุขชาชัยชัยวรุณมุขสัตราชัยชัยจัมปาทินาคโคลคันทกะชัยชัยคจพลณตุรงสุกรภุชงสีหพยคทีปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยชัยธรณีสันตินสทาชัยชัยมังครารัญญาภวเคชัยชัยวรุณยักเขชัยชัยรักเสสุรภุชเตชา
ทำอะไร
สวดมนต์ค่ะ <laughs> ชัยชัยพระเมนทคณาชัยชัยราชาธิราชชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพระมาสุรโขชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโร
อันไหนของหนูล่ะ
วรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยราโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพระมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตะปลังเกสีเสปัทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโต จะสุยิทังประมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานนาลพันตเทปทักขิเนเตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสพเพหิญาติ สุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา ลักขันตุสัพพสตานังรักขันตุชินะสัสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรถายุตตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภัตตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคเมยนปฏิกังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถะตีตังปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุภโรหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวภัทเทกรโตติสันตุอจิกเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอมสังมยามลิตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณปิย มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วูปสโม สุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะ ปริสเสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหัง มะริสสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถะ สังสโย ความตะ ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ กตหิ กตัง ปุญญัง โน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโต เยเทวะ อัสมิงฐานี อธิคตา ทีฆายุกา สัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีรูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเยราจะมัจจานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานพุทธาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสพเพปิทุกขสกโรตุสังขยังถาตุเจรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตรชังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธเมนราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพพติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายสีลังลักขตุสัพพทาภา ภาวนาพิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมัทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมัทธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมัทธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมัทธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมัทธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ยลดา กางเพ็ง และครอบครัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ